ตัวอย่างถัดไปเป็นตัวอย่างที่สาม นะครับ ตัวอย่างที่สามเนี่ย เป็นข้อสอบ โอเน็ต ปีสี่เก้าข้อสิบเขาถามว่าไอ้ซิกมาตัวนี้ซิกมาคือผลบวกนะครับ มีค่าเท่ากับเท่าใดอ่ะเริ่มจากง่ายๆก่อน ถ้า k เป็นหนึ่ง k เป็นหนึ่งนะครับ k เป็นหนึ่ง นักเรียนก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง ของนักเรียนเนี่ยเท่ากับ หนึ่งบวกลบหนึ่งกำลังหนึ่ง คูณเกี่ยวกับหนึ่ง ได้ศูนย์นั่นเองเพราะ ลบหนึ่งกำลังหนึ่งได้ลบหนึ่งนะ ลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์คูณหนึ่งก็เป็นศูนย์นั่นเอง k เป็นสอง จะกลายเป็น เอ สอง เท่ากับ หนึ่งบวกลบหนึ่งกำลังสอง คูณกับสองนะครับ ออกมากลายเป็นสองกำลังสองหรือสี่นั่นเอง นะครับ k เท่ากับสาม กลายเป็น เอ สาม เท่ากับหนึ่งบวกลบหนึ่งกำลังสามคูณสามหรือก็คือศูนย์นั่นเอง นะครับนี่คือลบหนึ่ง นะ k เท่ากับสี่ เอ สี่ จะคือ หนึ่งบวกลบหนึ่งกำลังสี่ คูณสี่นะครับออกมาเป็นสองคูณสี่ได้แปดนะ อ่ะทีนี้ดูคร่าวๆแล้วก็จะเห็นได้ว่า ถ้า k ไปถึงเรื่อยถึง k ห้าสิบเนี่ย มันก็จะคือ a ห้าสิบเท่ากับหนึ่งบวกลบหนึ่งกำลังห้าสิบ คูณห้าสิบ หรือก็คือสองคูณห้าสิบนั่นเอง นะครับ นั้นถ้าอาจารย์เขียนสรุปออกมาก็จะได้ว่าซิกมาตัวเนี้ย มันคือ ศูนย์บวก สองคูณสอง นะ บวกศูนย์บวกสองคูณสี่ บวกศูนย์บวกสองคูณหก นะครับ คูณนะ บวกไปเรื่อยๆถึงศูนย์คูณ ศูนย์บวกสองคูณห้าสิบ นะครับ อ่ะอยากรู้ผลบวกตัวนี้ทำไง อาจารย์ดึงสองไปข้างนอกก่อนนะอาจารย์ให้เท่ากับ เอส เอ็น ก่อนแล้วกัน นั้น เอส เอ็น ตัวนี้เนี่ยก็จะคือสอง คูณอยู่กับสองบวกสี่บวกหก บวกไปเรื่อยๆถึงห้าสิบ นะครับ อ่ะ ดึงสองไปอีกกลายเป็นสี่ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆถึงยี่สิบห้า นะครับ เมื่อกี้เรามีสูตรแล้วว่า หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆถึง n เนี่ยมีสูตรว่า n ส่วนสองคูณ n บวกหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบห้าส่วนสองคูณกับ ยี่สิบห้าบวกหนึ่ง นะครับ ตัดเลขหน่อยกลายเป็น ห้าสิบ คูณกับ ยี่สิบหก ออกมาเป็น หนึ่งพันสามร้อย นั่นเองนะครับ นั้นข้อนี้ก็จะตอบ ช้อยที่หนึ่งนั่นเอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย นะ